คนที่ไม่มีล่มในกลางสายฝนจำเป็นต้องวิ่งให้เร็วที่สุดครับรู้สึกครับนะเรามาดูซิว่าคลิปนี้เราจะสอนคำสร้างแรงบันดาลใจโดยเป็นภาษาจีนตรงนี้ให้พวกเรานะครับ เรามาดูกันเรามาเรียนด้วยกันครับรู้สึกครับมาอันดับแรกเราจะอ่านพวกเราฟังก่อนนะครับ没有伞的孩子必须努力奔跑นะไปทีละคำก่อน没有รู้สิครับแปลว่าไม่มีใช่ไหมฮะ伞นะฮะ伞ดูจากอักษรก็จะแปลว่าล่มล่มกันฝนนะฮะเต๋อคือของหายจะคือเด็กหรือลูกเด็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้น没有伞的孩子ก็คือเด็กน้อยที่ไม่มีล่มนะคะอ่า必须必须是什么意思啊同学们必须คือจำเป็นต้องใช้ได้ไหมครับรู้สึกครับ我必须去了ฉันจำเป็นต้องไปละนะฮะ你必须吃药คุณจำเป็นต้องทานยา对不对他必须去看医生对不对我们必须把汉语学好必须จำเป็นต้องนะฮะ努力努力คืออะไรรู้สึกครับ努力แปลว่าขยันนะฮะ我努力我努力学习汉语ใช่ไหมฮะอ่า我努力的学习都可以对吧奔跑รู้สิครับ奔跑什么意思啊奔跑ก็จะแปลว่าวิ่งนะฮะวิ่งอย่างรวดเร็วนะคะโอเค必须努力奔跑什么意思呢ก็จะแปลว่าจำเป็นต้องวิ่งอย่างรวดเร็วจำเป็นต้องวิ่งอย่างขยันนะคะอ้าวแล้วมันแปลภาพรวมแปลว่าอะไรกันครับ老师เรามาไปด้วยกันครับ没有伞的孩子必须努力奔跑ซึ่งประโยคนี้ก็จะสื่อว่าถ้าเราเป็นคนธรรมดาเราเป็นเด็กน้อยธรรมดาอ่าพ่อไม่รวยลุงไม่มีอำนาจใช่ไหมคะอ่านั่นก็หมายถึงว่าถ้าเราเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีล่มในกลางสายฝนใช่ไหมคะเราจำเป็นต้องวิ่งให้เร็วที่สุดเราจำเป็นต้องขยันสู้เราจำเป็นต้องขยันในการทำทุกอย่างในชีวิตเพื่อให้ตัวเองดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นความหมายของประโยคนี้จะแปลว่าคนที่ไม่มีล่มในกลางสายฝนจำเป็นต้องวิ่งให้เร็วที่สุดครับจำเป็นต้องขยันให้มากที่สุดนั่นเองครับรู้สึกครับนะหากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรู้สึกครับ